แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันยังไงผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมไว้หน่อยละกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางการเติมเกม Genshin Impact แนะนำร้านเติมเกม PowerPay เลย เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ BP พรแห่งดวงจันทร์ เล่นผ่าน PlayStation คอมพิวเตอร์มือถือก็สามารถเติมผ่าน PowerPay ได้หมด ก็ลิงก์ของ PowerPay อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมออโต้ Channel เหมือนเดิมเลย ยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Ayaka กัน ซึ่ง Ayaka เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะ rerun ใกล้ๆนี้ละ ก็คือเป็นตู้กาชาตู้หน้าเลยอีกไม่กี่สัปดาห์เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้ทำสรุปข้อมูลแบบสั้นๆ แบบเข้าใจง่ายมาให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยต้องเปิดอาวุธ หรือว่าปลดกลุ่มดาวดี หรือว่าจะเลือก Shenhe มาซับดี เอายังไงดีแล้วสายฟรีต้องประมาณไหนยังไงนะครับ ในคลิปนี้ผมสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ไม่พลาด live stream จากทางช่องออโต้สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของผมนะครับในช่องทางแพลตฟอร์มอื่นก็จะมี Facebook IG แล้วก็ TikTok ครับ 5 สิ่งที่สายฟรีควรรู้ก่อนสุ่มกาชาหา Ayaka มีอะไรที่เราควรรู้บ้างเดี๋ยวเราไล่ไปทีละข้อเลยนะครับ เอาเป็นข้อแรกก่อน Ayaka เนี่ยเป็นตัวละครตำแหน่ง main DPS ที่ไม่เคยตก meta เลย ตั้งแต่ตัวละครเข้ามาตอนโอ้โหนู่นอะ patch 2.0 น่ะยันปัจจุบัน patch 3.5 แล้วครับ ตัวนี้ก็ยังคงเก่งยังคงเทพเหมือนเดิม แล้วดูทีท่าในอนาคตก็จะเป็น meta แบบนี้ไปเรื่อยๆด้วย ดูจากความอวยของหมีอ่ะผม สังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> จริงๆเรียกว่าสักพักใหญ่ๆเลยก็ได้คือตัวละครตัวนี้หมีจะอวยหนักมาก เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นตัวละครที่แบบตก meta ในอนาคตเนาะและด้วยความที่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่กลุ่มดาว 40 แล้วครับ คุณจึงไม่มีความจำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวเลย เก็บงบไว้เปิดตัวละครใหม่ๆ หรือหาตัวละครซับตัวอื่นมาเติมเต็มทีมให้มัน full กว่าเดิม แบบนี้ก็จะคุ้มค่ากว่านั่นเอง
運命の運命には逆らいません。
ข้อที่ 2 ดาบอาเมโนมะอาวุธ craft สายฟรีที่ดีที่สุดสำหรับ Ayaka ดาบเล่มนี้ถ้าเกิดคุณสามารถขัดเกลาระดับ 5 ได้นะ โอ้โห มันจะมีมูลค่าสูงมากกว่าดาบสายเติมอย่างดาบ BP หรือว่าดาบแบ็คคลิปอีกครับ ด้วยความสามารถที่ออฟหลักของดาบให้ค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ จึงตอบโจทย์ Ayaka ที่เป็นตัวละครที่มี base พลังโจมตีที่สูงทำให้เราสามารถทำค่า stat ให้มีพลังโจมตีประมาณ 2,000 ได้โดยไม่ยาก และดาบเล่มนี้ก็ตอบโจทย์ Ayaka เรื่องการฟื้นฟูพลังงานด้วยครับ คือตัวละคร Ayaka เนี่ย cost ulti เนี่ยสูงมากใช้เยอะมาก เป็นตัวละครที่ต้องการค่าการฟื้นฟูพลังงานเพื่อวน ulti ให้ได้ทุกรอบ แต่พอเราถือดาบอาเมะเนี่ยนะครับ มันทำให้เราสามารถลด cost ER ลงมาเหลือประมาณ 20% ก็เล่นได้แล้ว การวนท่าไม้ตายหรือการวน rotation จึงไหลลื่นและ smooth ขึ้นนั่นเอง ดาบอาเมโนมะจึงเป็นดาบ 4 ดาว สายฟรีที่ดีที่สุด และอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณขัด 5 นะ มันดีกว่าดาบ BP และดาบ Black Cliff อีกครับ และข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของความคุ้มค่าตัวละคร Ayaka นั่นเอง ว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเราเปิดตัวนี้มาซับคุ้มไหมหรือเปิดดาบหรือปลดกลุ่มดาวดีนะครับ ให้เพื่อนๆดูตามตารางที่ผมทำมาให้ได้เลย ก็คือไล่ลำดับจากความสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งคือคาซึฮะกลุ่มดาว C0 ครับทำหน้าที่ในการรวบและทำหน้าที่ในการ buff รองลงมาจะเป็นดาบมิส ซึ่งไอ้ดาบเล่มนี้มันคุ้มค่ารองจากเจดเพราะว่ามันสามารถให้หลาย ๆ ตัวละครถือได้ มันมี base ที่สูงให้เบนเน็ตถือก็ยังได้เลย หรือแม้แต่การที่คุณอยากให้ พวกตัวละครต่างๆ ไปเล่นเป็น DPS เล่นเป็นสาย damage แรงๆนะครับ ดาบมิดจึงมีความคุ้มค่าสูงมากๆ แล้วก็รองลงมาจากคาซึฮะนั่นเอง ทีนี้รองลงมาจากดาบมิดจะเป็น Shenhe C0 ครับ นี่คือตัวละคร sup น้ำแข็งที่ buff damage ได้เวอร์วังอลังการมาก การมี Shenhe เนี่ยมันทำให้ตี้ freeze หรือว่าตี้ทีมน้ำแข็งของคุณเนี่ยมัน damage ก้าวกระโดดขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะครับ แล้วความคุ้มค่าลำดับถัดมาก็คือ Shenhe กลุ่มดาว C1 นั่นเอง คือ Shenhe C0 เนี่ยสามารถ buff ulti Ayaka ได้ 10 ฮิตนะครับ ถ้าเกิดคุณมี Shenhe C1 เนี่ยโอ้โหมันจะเวอร์กว่านั้นอีก เพราะว่าคุณจะเลี้ยง buff เลี้ยง stack ได้เรื่อยๆ มันจะแรงทั้งการโจมตีชาร์จตีปกติทั้ง ulti เลยครับ ทีนี้ความคุ้มค่าลำดับสุดท้ายคือกลุ่มดาวของ Ayaka ตั้งแต่ C1 จนถึง C6 เลย อันนี้ผม confirm จากคนที่มี Ayaka C6 นะครับ ไปเปิดพวก Shenhe ไปเปิดดาบหรือเปิดคาซึฮะคุ้มกว่า คือกลุ่มดาวของ Ayaka เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม damage หรือเป็นการเพิ่ม DPS แต่ว่า DPS ที่มันเพิ่มมาเนี่ยมันไม่ได้คุ้มค่าอะไรขนาดนั้น ผมยกตัวอย่างเช่น Ayaka กลุ่มดาว C2 ให้คุณดูทางด้านล่างเนาะ damage ที่กลุ่มดาว C2 ทำได้เนี่ยมันแพ้ Ayaka C0 ที่มี Shenhe C0 ครับ การมี Shenhe เนี่ยมันจึงคุ้มค่ามากกว่านั่นเอง อย่างที่บอกไปคือได้ทั้ง buff การโจมตีปกติการชาร์จตี หรือจะเป็นการ buff skill E หรือ buff ulti ก็ได้ พอเรามองโดยภาพรวมเนี่ย damage มันมาเรื่อยๆ จากหลาย ๆ แหล่งที่ Shenhe สามารถ buff ให้ Ayaka ได้นะครับ มันไม่ได้มาจากแค่แบบ C2 ulti อย่างเดียวอะไรเงี้ย โดยภาพรวมก็คือ ถ้าเกิดใครอยากจะปลดกลุ่มดาว Ayaka แนะนำให้เปิด Shenhe ครับ ให้มองว่ากลุ่มดาว Ayaka ก็คือ Shenhe เลยก็ได้ ข้อที่ 4 ทีมสายฟรีที่ดีที่สุดสำหรับ Ayaka ในปัจจุบัน ก็จะประกอบไปด้วย 2 ตี้ที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายงบน้อยหรือว่าเป็นสายฟรีไปเลยเนาะ Ayaka แล้วก็ตามด้วยดิโอนาแล้วก็ตามด้วยโมนา แล้วก็ตามด้วยซูโคสครับ ตี้เนี้ยมันเป็นตี้ที่เล่นง่าย มีโมนาคอยช่วยแปะน้ำคอยช่วย boost damage ให้กับ Ayaka โดยภาพรวมแล้วก็เป็นตี้ที่หลายๆคนเนี่ยใช้ผ่าน Abyss ชั้น 12 แล้วก็ใช้ในการเคลียร์ content ต่างๆ นั่นเอง ทีนี้ บางคนอาจจะมีกรณีที่แบบว่าเฮ้ยหลุด rate ไม่ได้โมนาเลยอะคือแบบไม่มีโมนาใน ID เลยนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนจากโมนาเป็นนายน้อยหรือว่าเย่หลานก็ได้ อันนี้ damage เนี่ยมันจะ drop ลงมา มันจะสู้แบบมีโมนาไม่ได้ แต่ก็เป็นอีก choice หนึ่งของสายฟรีอะครับที่เล่นได้ดีเหมือนกัน และใช้ในการผ่านคอนเทนต์ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครไม่มีนายน้อยก็ใช้เป็นเย่หลานแทนก็ได้นะ มันตำแหน่งคล้ายๆกันในทีม Ayaka ครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 อัปเดตทีมระดับ top meta ของ Ayaka ในณปัจจุบันนี้แบบล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ทีมของ Ayaka เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 รูปแบบก็คือมีแบบ freeze แบบ 100% ก็คือเป็นทีมแช่แข็งที่อยู่ทางด้านบน แล้วก็มี meta ใหม่ที่เพิ่งมาแรงในตอนนี้เลยก็คือทีม Hyperbloom หรือเราจะเรียกว่า Hyper Freeze เป็นทีมแช่ผักก็ได้นะครับ ทีมเนี้ยมันถูกแบ่งเป็น 4 ทีมเนาะก็คือจะให้ดูว่าทีมไหนที่มันสุดๆบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทางซ้ายมือก่อนละกันก็จะมี Ayaka Shenhe คาซึฮะโมนาโอ้อันนี้คือโหดอยู่แล้วคือเป็น top ทีม freeze ของ Ayaka เลยทีมเนี้ยมันสามารถเคลียร์ Abyss ชั้น 12 ได้ไวมาก ก็คือเล่นประมาณ 30 กว่าวิหรือเล่นประมาณ 40 กว่าวิก็จบแล้วนะครับ เป็นอะไรที่โหดเพราะว่าตัว boost damage ตัว buff มัน 3 ตัวเลยไง <laughs> Ayaka จึง damage แบบเปี้ยงป้างมากๆ แล้วมาดูทางฝั่งขวากันบ้าง ทีมนี้ก็แค่เปลี่ยนจากโมนาเป็นโคโคมิ อันนี้คือจะเป็นสำหรับคนที่อาจจะยังหลบไม่เก่งหรือว่า iframe ไม่ได้เก่งไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น แล้ว รู้สึกว่าตัวเองอยากจะเล่น safe ๆนะครับ ก็สามารถใช้โคโคมิได้ การใช้โคโคมิเนี่ยระยะเวลาในการเคลียร์คอนเทนต์ Abyss เนี่ยมันจะช้าลงมา แต่มันทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 2 ทีมนี้จึงเป็นระดับ top ที่สุดของ Ayaka ในแง่ของการเล่น freeze มอนเนาะแล้วก็ boost damage การชนบอสได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการไกด์ตัวละครหรือว่าการแนะนำว่ามีตัวไหนที่เล่นแทนได้บ้าง อันนี้ผมจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปไกด์อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมาให้ครับ และมาดูทีม meta ใหม่ที่กำลังแบบมาแรงมากๆในตอนนี้ Hyper Freeze บ้าบอคอแตกมากนะครับ ดูทางฝั่งซ้ายมือก่อนเลยประกอบไปด้วย Ayaka นายน้อยนาฮิดะไรเดน คือมันชนะทางมอนที่หมีมันออกแบบมา มอนเนี่ยมันมีแบบไอ้พวกแมงป่องไอ้พวกนกอะไรเงี้ย คือมันเป็นมอนที่มันทำ damage ใส่เราแรงมาก จึงทำให้แบบหลายๆคนเลือกที่จะมีโล่หรือเลือกที่จะมีฮิวไปในห้องนี้ ทีเนี้ย Ayaka เนี่ยด้วยความที่ <laughs> ตัวเขาแปะน้ำแข็งสแปมน้ำแข็งได้ตลอดจึงทำให้ไอตัวนกพวกเนี้ยหรือไอมอนที่มันเก่งๆที่มันน่ารำคาญเนี่ยนะครับมันอยู่ในการควบคุมของ Ayaka แล้วมี damage จาก Hyperbloom เสริมเข้าไปอีกมันจึงเป็นอะไรที่มันรุนแรงมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าตัวละครธาตุสายฟ้าที่เอามาเล่นกับ Ayaka เนี่ยจะเป็นไรเดนหรือเป็นชิโนบุก็ได้คือโหดและเก่งทั้ง2ตัวเลยนะครับส่วนใครที่อยากรู้วิธีการเล่นทีม Hyper Freeze เนาะว่าเฮ้ยมันเล่นยังไง meta ใหม่มันต้องบิวยังไง แนะนำให้ไปดูคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งอัพไปเมื่อวานหรือคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำไกด์แบบคร่าวๆอธิบายให้ฟังแล้วว่าทำไมทีมนี้มันถึงโหดแล้วทำไมมันถึงเป็น meta นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูส่วนเรื่องไกด์แนวทางวิธีการเล่นตัวละคร Ayaka เดี๋ยวผมจะมีฉบับแบบเต็มแล้วก็ฉบับแบบละเอียดมาให้อีกทีหนึ่งเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและนี่คือ 5 สิ่งที่สายฟรีควรรู้ในวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้วครับผมบ๊ายบายเย้
神里流、はびこりなさい。